ยังเก็บแหวนไว้อยู่ปะ
อยู่ในตู้อะ
มายก็เป็นเด็กอายุ 17 ที่ เข้ามาอยู่ในกรุงเทพเพราะปัญหาครอบครัวอะไรหลายๆอย่าง แล้วก็ได้เข้ามาอยู่ในย่านย่านหนึ่งที่เราแทบจะเรียกกันว่ามันเป็นใจกลางเมืองอะ แล้วก็ได้มาจับพลัดจับผลูมาทำเป็นงาน SEX WORKER ค่ะ ตัวมายอะหนูรู้สึกว่าเขามีความทะเยอทะยานในชีวิต เขามีเป้าหมาย เป้าหมายของเขาคือ กูจะออกไปจากที่นี่แหละ แล้วก็ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ไออาชีพเนี้ยมันคืออาชีพระหว่างทาง มันไม่ใช่อาชีพในฝัน
ว่าไปกับมันมาจริงอะ
นี่อาชีพกูนะเว้ย
ความรักของไม้มันเหมือนกับ เส้นบางๆที่ใครมาดีดมันก็สั่นอะ มันสั่นแบบนั้นมันมีความ insecure มากๆ มันมีความต้องการความ secure สุดๆ มันต้องการความเชื่อมั่น ต้องการความรัก ต้องการเป็นที่ต้องการอยู่เสมอ แล้ว พอความรักมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะ มันทำให้ชีวิตมายแบบ มันแย่ได้เลยอะพอหนูเล่นเรื่องเนี้ย หนูได้เห็นหลายมิติมากๆเลยอะของความรัก ความรักไม่ใช่แค่แบบฉันรักเธอ ความรักคือความต้องการอะความต้องการที่เธอต้องการฉัน ฉันต้องการเธอ ความรักคือเรื่องเซ็กส์ ความรักคือเรื่องการยึดเหนี่ยวกัน การเชื่อมั่นในตัวกันและกัน หรืออะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ย หนูก็เลยรู้สึกว่าถ้าหนูขาดความรัก หนูไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ในโลกนี้ หนูทั้งอยากจะเป็นคนที่ให้ความรักและอยากจะเป็นคนที่รับอยู่ตลอดเวลา หนูรู้สึกว่าความรักมันสำคัญมากในโลก และถ้าทุกคนมีความรักในความเชื่อมั่นกับใครสักคนหนึ่งอะหนูรู้สึกว่าโลกใบนี้จะสวยงามขึ้นมากเลยอะ มันคงจะมีทั้งความ compromise ความรับฟังกันมากขึ้น หรือว่า ความรุนแรงที่น้อยลง ถ้าเราใช้ความรัก ให้กันอยู่ตลอดเวลา ไม่รู้โลกสวยไปไหมนะ แต่หนูรู้สึกว่ามันช่วยได้